สวัสดีครับผมนาวรพล สุวรรณถิระนะครับ รหัส 020 ครับ วันนี้ผมจะพูดเรื่องการสื่อสารเรื่อง 6 เคล็ดลับฝึกทักษะการสื่อสารอย่างประสิทธิภาพนะครับ ทักษะการสื่อสารเป็นทักษะที่สำคัญมากในการใช้ชีวิต ถึงแม้รู้ว่าเรามีความคิดไอเดียดีแค่ไหน แต่ไม่รู้จักสื่อสารให้มีประสิทธิภาพก็คงไม่สามารถทำให้ผู้อื่นรับรู้และเข้าใจได้ ที่ต้องพึงระวังไปมากกว่านั้นคือการพยายามสื่อสารแต่ไม่มีความชำนาญอาจจะทำลายความเข้าใจผิดทั้งสองฝ่ายได้นะครับ และหลายคนมักมองว่าการสื่อสารเป็นเรื่องที่ง่ายและไม่ให้ความสำคัญ ทั้งในความจริงแล้วการสื่อสารเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเช่นกันนะครับ ขอมีเพียงแค่ใจและฝึกฝนตามนี้นะครับ 1นะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็ต้องจดนะครับ บ่อยครั้งที่เราอยู่ในการประชุมยาวนาน และมีการข้อถกเถียงข้อสรุปเกิดขึ้นมากมาย เราต้องน้อมรับไปปฏิบัติตามต่อ หรือต้องนำไปถ่ายทอดให้คนอื่นฟัง เพื่อนำไปปฏิบัติติดตามงานโดยส่วนใหญ่แล้วมักมีข้อมากมายหลายข้อ เพื่อกันพลาดการจดบันทึกสักนิด เพื่อไม่ให้ลืมจะเป็นอะไรที่ดีนะครับ จับประเด็นสำคัญนะครับ ในหนึ่งเรื่องราวหนึ่งคำสั่งที่เราได้ยินมา มักอาจจะเป็นเรื่องอารัมบทต่างๆ นานา หรือเป็นกลยุทธ์อะไรต่างๆเอียดมากครับ ถ้ารับได้การมอบหมายจะเป็นผู้ส่งต่อสารก่อนจะไปบอกสั่งงานใคร กรุณาเรียบเรียงใจความให้สำคัญก่อนจะบอกคนอื่นนะครับ ครับ ส่วนข้อที่3นะครับ สื่อสารให้ตรงประเด็น เมื่อเรียบเรียงจับประเด็นสำคัญได้แล้วเวลาถ่ายทอดต่อก็อย่าอ้อมค้อมพูดวนไปวนมานะครับ เมื่อได้รับการสื่อสารต่อหลายๆทอดก็ย่อมเกิดความบิดเบียนได้มากอยู่ อย่าไปพยายามจัดสรรปั้นคำพูดให้ดูสวยหรูเลย จนทำให้ผู้ฟังต้องจับประเด็นอีกรอบหนึ่ง พูดให้ตรงประเด็นนะครับ 4. รู้ว่าต้องพูดอะไรกับใคร ต้องวิเคราะห์ผู้รับสารว่าเขาจำเป็นต้องรู้เรื่องไหน และไม่ควรรู้เรื่องไหนนะครับ ต้องพูดอย่างไรเพื่อประสานประโยชน์หลายๆฝ่ายให้ลงตัวในเรื่องเดียวกัน 5. พยายามทำความเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะครับ ยากที่สุดของการสื่อสารคือการเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อระหว่างหลายๆฝ่าย ในเบื้องต้นเราต้องเข้าใจสองฝ่ายนะครับ ว่าแต่ละฝ่ายนั้นมีความต้องการแบบไหนในเรื่องใด และเขาเหล่านั้นมีความคิด mindset ยังไง เราต้องรู้ให้ดีมากนะครับ 6 นะครับ อย่าใส่ใจอารมณ์ตัวเอง เรียกง่ายๆว่าอย่าดราม่าเมื่อเราเป็นคนตรงกลางแล้ว จะพูดคุยอะไรต้องระมัดระวังใส่อารมณ์เหตุผลนะครับ ครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม